จัดหนักมังงะ by JOOKKUI ภูมิใจเสนอ ปกติเวลาผมจะซื้อมังงะอะไรอย่างเงี้ยที่ผมไม่ผมไม่แน่ใจ ผมก็จะไปหาดูรีวิวตามเพจนะครับ วันนี้ขอไม่เอ่ยชื่อเพจแล้วกัน เพราะว่ามีเจ้าหนึ่งผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะ ผมแค่บอกว่าผมอ่านรีอ่านรีวิวเขาแล้วเขาบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินเร็วเกินไปหน่อยนะครับ คือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ย ตัวเอกเราตายแล้วก็เกิดใหม่มาเป็นลูกของอ่าไอดอลที่เขาชอบ นึกออกไหมฮะ ก็เลยชื่อมันเลยกลายเป็นเกิดใหม่เป็นลูกโอโอโอชิ คือตายในชาตินี้ แล้วเกิดใหม่มาอีกทีเป็นลูกของคนไอดอลที่เขาชอบ อ่าเพราะว่าบางบางทีเพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับคำว่าโอชิเนี่ยหมายความว่าเราชอบไอดอลคนไหนอ่าสมสมมุตินะฮะสมมุติสมมุติว่าผมชอบน้องน้องปันอย่างเงี้ยเออซึ่งเรื่องไอดอลไอดอลเนี่ยผมไม่ได้ชอบอะไรเลย ไม่ได้ชอบอะไรเลย ไม่ได้ชอบเลย เสียงสูง ไม่ได้ชอบเลย ไม่ได้มีอะไรเขาเลย ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย บี เอ็น เค ไม่มีเลยนะฮะ เอ เค บี ไม่มีเลย อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ก็หยิบหยิบมาให้ดู หยิบมาให้ให้ดูประกอบความฮาเฉยๆ <laughs> นะครับ หยิบมาให้ดูประกอบความฮาเฉยๆ ซึ่งก็จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้โอชิอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ผมว่าผมน่าจะเล่าเรื่องเต็มได้อะเพราะว่าผมผมชอบนะครับ คือ ตัวเอกเป็นผู้ชายนะครับ เป็นคุณหมอทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัด แล้วก็ชอบไอดอลคนนี้เนื่องจากว่ามีคนไข้ผู้หญิงคนหนึ่งฮะชอบไอดอลคนนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกเนอะที่ผู้หญิงจะชอบไอดอลผู้ผู้หญิงมันหาค่อนข้างยากแต่มันก็มีแหละนะครับ มันทำให้คุณหมอคนนี้ก็เลยชอบไอดอลคนนี้ไปด้วย เพราะว่าเวลามาเยี่ยมไข้ผู้ป่วยคนนี้ก็จะเจอไอดอลคนนี้อยู่ในทีวีที่ผู้ป่วยดูเสมอนะครับพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บคุณหมอก็แบบรู้สึกผูกพันกับไอดอลคนนี้ก็เลยกลายเป็นโอชิไปด้วยนะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งไอดอลคนนี้อายุสิบหกเองนะครับท้องเสร็จปุ๊บก็เลยต้องมาหาหมอเพื่อมาฝากครรภ์หาหมอที่ต่างจังหวัดจะได้ไม่มีคนรู้จักใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าเจอหมอคนนี้แหละซึ่งเป็นโอชิ ของไอดอลคนนี้ ซึ่งมันก็มีโอชิคนอื่นที่แบบว่ามาตามปิดปากมาฆ่าหมอครับเพราะว่าหมอรู้เรื่องว่าไอดอลคนนี้มีลูกก็เลยฆ่าหมอปิดปากปรากฏว่าหมอมาเกิดใหม่เป็นลูกของไอดอลครับซะงั้นเออทีแรกผมก็งงนะว่า ในเมื่อหมอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ตอนที่หมอยังมีชีวิตอยู่ลูกลูกอยู่ในท้องแล้วมันก็ต้องมีวิญญาณแล้วสิแล้วหมอตายแล้วแบบว่าจะเอาวิญญาณมาใส่ในลูกได้ยังไงอะไรมันจะเร็วขนาดนั้นใช่ไหมครับมันต้องมีจังหวะก้ำกึ่งสิมันดูแบบ ฟังดูไม่มีเหตุผลแต่จะยังไงมันก็ไม่มีเหตุผลอยู่แล้วแหละ <laughs> มาเกิดใหม่เป็นลูกได้ยังไงใช่ไหมครับก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาไม่ได้บอกก็คือ เป็นลูกแฝดครับ เป็นลูกแฝดครับซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยจะทำให้เรานึกเหมือนว่าลูกแฝดอีกคนน่ะคือเป็นแฝดชายหญิงนะครับเอ่อทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าแฝดอีกคนนึงอ่ะก็เป็น คนไข้ของคุณหมอคนนั้นแหละมาเป็นลูกแฝดด้วยเหมือนกันซึ่งแฝดสองคนเขาคุยกันรู้เรื่องก็แบบว่า ยังมีความคิดของชาติที่แล้วตามมาด้วยคือเกิดใหม่เนี่ยมีความจำของชาติที่แล้วมาด้วยก็เลยแบบเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ แล้วมันจะมีจุดพีคผมไม่เล่าจุดพีคแล้วกันไปอ่านเอาเองดีกว่านะครับ แต่แนะนำว่าสนุกนะครับก็ให้ดูลายเส้นนะครับผมดูดูไปก็กลายเป็นว่า ตัวคุณแม่ที่เป็นไอดอลยังสาวเนี่ยไอดอลอายุสิบหกมีลูกแฝดเนี่ยผมรู้สึกว่าเอออ่านไปแล้วสนุกอ่ะ อ่านแล้วอินนะครับอ่านแล้วติดตาม คืออยากให้ออกเล่มต่อเร็วๆนะครับมากๆนะครับกับผมกับรู้สึกว่าเล่มหนึ่งเนี่ยมันแบบรวบลัดไปด้วยซ้ำอยู่ดีปุ๊บตอนสุดท้ายเนี่ยอยู่ดีปุ๊บก็ลูกโตซะงั้นนะครับลูกสองคนที่เป็นบอกว่าเป็นแฝดมาเกิดใหม่อ่ะก็โตซะงั้นนะครับภายในเล่มเดียวเนี่ยแหละครับ นะครับหน้าสี สามหน้าสี่แผ่นนะครับก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุ้มค่าดีทีเดียวนะครับสนุกด้วยสนุกเรื่องเรื่องนี้ผมเชียร์ครับเชียร์เชียร์สุดตัวเลยครับเชียร์สุดตัวเลยครับเรื่องนี้สนุกมากเฮ้ยผมประทับใจเรื่องเรื่องนี้มากรีวิวหลายสำนักบอกว่ามันคะแนนไม่ค่อยดีแต่ผมอ่านแล้วเฮ้ยชอบว่ะสุดยอดก็ขนาดผมเอามาขึ้นปกอ่ะคิดดูแล้วกันผมว่าผมชอบอ่ะผมผมชอบอยากให้เขา เอ่อออกเล่มใหม่เร็วๆเรื่อยๆนะครับอ่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe จัดหนักมังงะ by JOOKKUI สวัสดีครับ